สวัสดีทุกท่านนะคะดูเด็กน้อยได้น้ำฝน ฝนตกแบบไม่มีปรีมีขุยเลยนะคะ ตกแรงด้วยตักขยะก็ยังไม่เสร็จนะคะรถมาตักขยะ ดู อ้วนน้อย แต่งหล่อไปวิ่งมาราธอนมานะคะสุดหล่อของเราไปร่วมงานวิ่งมาราธอนนะโอ้ย <laughs> นอนดีกว่าฝนตกเย็นสบาย คุณลุงอยู่โน่นนะคะลมแรงมาก สองสาวเขา <laughs> พี่พลอยชอบแกล้งป้าแก้วป้าแก้วหันหลังให้ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ ตอนนี้ก็ร่างกายไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะคะ คุณลุงอยู่คนเดียวตรงนู้น อันนี้เราก็กำลังปรับปรุงพื้นที่ด้วยนะคะ ตักขยะออกนะคะ ด้วย เหนื่อย โอ้นอน อย่าลื่นนะอย่าเล่นสไลเดอร์นะห้ามเล่นนะเดี๋ยวขาเคล็ด ห้ามลื่นเล่นนะขาเคล็ดเจ็บนะ เวลาลมแรงเขาก็จะพากันยืนนิ่งๆแต่คนอ้วนของเราไม่นิ่งนะคะดิ้นไปก็ดิ้นมาจ้า เด็กน้อยอยู่เฉยไม่เป็น ดู น่ารักเกินไปไหม ยืน นู่นนะคะ เห็นงอยอยู่ที่ถนน ป่าเขียวๆกับต้นกล้วยนั่นก็คือของอ้วนนะคะของอ้วนน้อยนะคะ ตอนนี้ก็ยังตัดไม่ได้นะคะยังโตไม่เต็มที่ต้องรอให้โตเต็มที่นะคะถึงจะตัดได้ อ้วนสวัสดีครับอ้วนครับ หล่อมากนะคะสุดหล่อประจำบ้าน ทั้งหล่อทั้งดื้อ หล่อกระชากใจ หล่อกระชากใจสาวๆนะคะดู ผู้บ่าวน้อย ผู้บ่าวส่ำน้อยขี้ดื้อนะคะ แม่ๆก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเยอะๆนะคะแม่จ๋า เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องจักรีนะคะ ก็มีแม่พลอยป้าแก้วลุงทองคำนะคะ คนละไลค์คนละแชร์นะคะ แม่ๆจ๋านะคะ ฝากโฆษณาด้วยนะคะ คุณแม่ 10 เหรียญจะครบ100 เหรียญนะคะ คุณแม่ 8 เดือนแล้วนะคะ ขอให้ครบ100 เหรียญสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะคะแม่ๆจ๋านะคะ ขอความรักความเมตตาความเอ็นดูจากแม่ๆด้วยนะจ๊ะ ฝากโฆษณาด้วยนะคะแม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ